อย่างบางคนเขาใช้เทคนิคนิดนึงนะครับหลวงหลวงตาครับจับภาพหลวงปู่เนี่ยเขาใช้เหมือนกับกสิณคือขออนุญาตให้หลวงปู่เล็กลงแล้วก็ขยายนิมิตหลวงปู่กว้างใหญ่โตคุมตัวเขาเลยแล้วก็เล็กลงอีกอยู่ไกลบ้างอยู่ใกล้บ้างอยู่บนเหนือหัวบ้างอยู่กลางอกบ้างอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
โอ้เขาฉลาดมากนะฮะ
ครับ
คนที่ฉลาด ต้องการมีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ประมาณนั้นแหละ
ครับอ๋อ
คล้ายๆฝึกกสิณนั่นแหละ
เป็นฝึกกสิณเป็นอภิญญานะครับครับ
ใช่
ครับ
แต่อาศัยรูปลักษณ์หลวงปู่
เขาบอกว่าอีกคนเขียนมาถามว่าการที่หนูเห็นผีบ่อยๆเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากความชำนาญในอดีตนะ ในอดีตนะ เป็นผู้ที่ชอบ สื่อสารกับวิญญาณ สื่อสารกับคนที่ตายแล้ว ผีอ่ะมะ หรือวิญญาณเนี่ยมันไปจากมนุษย์มันไปจากคนอ่ะเพราะฉะนั้นมนุษย์กับผีมันก็ต้องสื่อสารกันได้อยู่แล้ว
ครับ มีคนเขียนถามมานะครับเวลานั่งสมาธิมองรูปหลวงปู่ดูในใจ สวยงามมากแล้วก็สวดมหาจักรพรรดิไปหลวงปู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นรูปนั้นบ้างรูปนี้บ้างหมายความว่าอย่างไรครับ
อันก็ถูกแล้วล่ะ นั่นเราสัมผัสโดยนามธรรม จากรูปธรรม ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราแหละ หลวงพ่อท่านบอก พระเจ้าสี่องค์เนี่ยนะเนี่ยนะโมพุทธายเนี่ย ท่านเกิดตามอายุไขนะของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ในยุคนี้ท่านก็ร้อยปีเกิดทีโดยประมาณ ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยบุญนะไม่ใช่นะ นั่นคือโพธิสัตว์จริงๆเวลาตายท่านก็เกิดเลยแล้วก็ทำเกิดทำตายเกิดทำตายมากนะ เพราะจังหวะเวลาภพชาติโอกาสมันไม่ค่อยจะมีท่านบอก ภพชาติโอกาสในยุคนี้เนี่ยพระเจ้าสี่องค์เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วท่านว่าห้าพระองค์ข้างหน้าเนี่ยพูดถึง ยิ่งยุคนี้ยิ่งยิ่งเหมาะ เหมาะที่สุดเลยเพราะมนุษย์อยู่กลางๆไม่ใช่จะเร็ว แล้วไม่ใช่จะดี มันมีทั้งดีและเร็วท่านบอก มันดีดีสุดๆแล้วก็เร็วสุดๆเลยยุคนี้ท่านบอกสร้างบารมีได้ดีมากเลยท่านว่า ต้องรีบทำซะ เพราะอายุมันสั้น ร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ววันเราบันทึกอะไรนั่นก็คือกรรม ชัดเจนนะ ฝึกเลย
ครับ เขาบอกว่าที่หลวงตาสอนว่าให้สวดไปแผ่ไปพร้อมกันต้องทำอย่างไรครับ
เวลาสวดเนี่ยอะไรมาล่ะ ก็จักรพรรดินะ ก็บารมีที่เราอธิษฐานโพธิสัตว์ทุกองค์ บารมีรวมหลวงปู่พร้อมบริวารแล้วบุญกุศลที่เราทำอีกอะ ตั้งแต่อดีตมาแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำไมจะไม่แผ่ล่ะ ลองแผ่ที่จะสวดสวดเนี่ยสวดพร้อมกันเนี่ยแผ่ยังไงอะ จี้ไปเป็นลายๆไปสิ ให้พ่อให้แม่ให้ใครก็ได้ แล้วดูผล ผลที่จะได้คือคอยดู ดูผลที่จะเกิดอะ
ครับส่วนคนนี้ก็ถามมาว่า นับถือพระพุทธเจ้าด้วยและนับถือไหว้เทพเจ้าด้วยอันนี้ ถูกต้องไหมครับและควรปฏิบัติอย่างไรในการนับถือครับ
เทพเจ้า บางองค์นะ ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะนะ บางองค์ท่านก็เป็นพระปัจเจกเข้าใจไหม บางองค์เขาจะเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วล่ะ เขามาเทพหรือเทวดาเนี่ย เราไม่เข้าใจไง เทพทั้งหมดเนี่ย มันก็คือเทวดา บางองค์ก็ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะบางองค์ก็ปัจเจกบางองค์ก็เป็นพระอรหันต์บางองค์ก็ชอบสร้างบุญกุศล แล้วเราไม่นับถือเทพเจ้าเราถืออะไรล่ะ นับถือเทวดา ใช่ไหมเราเป็นมนุษย์เรายังไม่รู้เลยนะตายแล้วจะไปเป็นเทวดาจะไปเป็นเปรตอสุรกายยังไม่รู้เลย ใช่ไหมล่ะเออก็ถูกแล้วล่ะ ก็มันเป็นกระแสเดียวกันอยู่แล้ว
แต่ว่าให้นับถือพระพุทธเจ้าให้เป็นเหนือกว่าเทวดาใช่ไหมครับ
ก็ถูกแล้ว
ครับก็มีหลายคน จบคำถามเขียนมาเพียงเท่านี้แต่ว่ามีมี คนจะถาม ขอสอบถามว่าแม่ของคนนี้นะครับนอนแล้วจะฝันเห็นบุคคลที่ตายไปแล้วบ่อยมากเป็น คนที่คุณแม่นั้นรู้จักทุกๆคน ทำอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนใช้ชีวิตปกติทั่วไปเกิดจากเหตุใด ครับ
เขาเขามีเซนส์เขามีความรู้พิเศษ จริงๆแล้ว คนโบราณนะพูดถึงหรือไม่คนในยุคนี้ ทุกคนมีลางสังหรณ์ คือมีเซนส์อยู่แล้วไม่ใช่ไม่มี ในชีวิตประจำวันในชีวิตตั้งแต่เด็กเนี่ยเราบางเรื่องแล้วเราก็มีลางสังหรณ์ล่วงหน้าก่อนอยู่แล้ว แต่เราไม่ฝึกต่อเอง ทุกคนมีนะถ้าไม่ไม่มี มีนะฮะ แต่เราไม่เข้าใจกันเอง ถ้าเราฝึกต่อไปเราจะเข้าใจละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านให้ ท่านให้สนใจในเรื่องพุทธศาสตร์มากกว่าทางโลกหลวงพ่อเนี่ย มากกว่าด้วยท่านบอกเพราะโลกเนี่ยมันสั้น ชาติเดียวนะถ้าถ้าเองฝึกพุทธศาสตร์เนี่ยเองไปยาวไกลเลยเป็นนักธุรกิจบุญไปไกลไปหลายอสงไขยเลยท่านบอก ไม่มีการตกภูมิ เพราะนั้น สำคัญที่สุดในชีวิตสมัยที่ฝึกท่านคือการสวดมนต์นะ ท่านเน้นเลยเพราะสวดมนต์ทุกครั้งมันห่างจากความรู้สึกไม่ดีทุกครั้ง ห่างจากกายกรรมวจีกรรม ห่างจากมโนกรรม บางอย่าง มีคิดเล็กน้อยๆแค่นั้นเองถ้าเองสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเองต้องแก่อยู่แล้วถ้าว่าเองค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรคงเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก มันต้องรู้สิท่านว่า
ครับ อันนี้เขาเขียนถามสืบเนื่องกันนะครับว่าการน้อมกำลังจักรพรรดิที่หลวงตาบอกเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปรับแผ่ให้กับภพภูมิต่างๆสามารถแผ่ได้เลยหรือต้องรอให้สวดบทมหาจักรพรรดิจบก่อน แล้วค่อยแผ่ครับ
ถ้าจะไปคนเดียวก็นึกถึง โพธิสัตว์ ทุกองค์ นึกถึง จักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันนะ มาที่เราแล้วค่อยแผ่ อย่าไปแผ่เลย ถ้าแผ่เลยมันก็ของเรานะ มีเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นแหละ ทีนี้เราน้อมพลังงานมาพลังงานมันอยู่ในโลกเนี่ยไม่ใช่ไปไหน พอเรานึกมาเนี่ยอธิษฐานมันก็มาที่เรา แล้วเราก็แผ่ไป ถ้าจะให้ดีก็สวดพร้อมกันเนี่ยเราก็รวบรวมพลังงานสายใยผู้ที่สวดพร้อมกับเราเนี่ยมาที่เราก็แผ่ไป พิสูจน์ได้ด้วยนะ
ครับ
ลองพิสูจน์ดู
ถ้าถ้า ครับ ถ้าสมมุติว่าเราจับภาพหลวงปู่อย่างเงี้ยนะครับมาอยู่บนศีรษะหรืออกสักครู่หนึ่งก่อนแล้วค่อยแผ่ไปอย่างนี้ได้ไหมครับ
ทำยังไงก็ได้ให้นึกถึงท่านก่อน
ให้นึกก่อนนะครับ
ใช่
ครับ เขาถามต่อว่าถ้าหากเราสวดบทมหาจักรพรรดิในเวลาที่เรานึกได้เสมอก็สามารถแผ่บุญได้ทุกครั้งที่นึกใช่ไหมครับ
เราต้องตั้งสัจจะอธิษฐานนะบุญกุศลบุญบารมีที่เราสร้างใน ภพชาตินี้หรืออนาคต ขอแผ่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อธิษฐานล่วงหน้าไปเลย เวลาเราสวดทุกครั้งเนี่ยมันสว่างนะจิตเรา วิญญาณแถวนั้นเนี่ย วิญญาณเขาไม่มีรูป เข้าใจไหม มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี มันมีอารมณ์เดียวออกจากร่างเนี่ยไม่สุขทุกข์ ออกแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เพราะไม่มีธาตุให้เปลี่ยนเพราะ <laughs> ถ้าอารมณ์ทุกข์ล่ะ มันต้องก็ทุกข์จนกว่า สิ่งที่เขาทำในโลกมันหมดมันจะเปลี่ยนได้ นั่นคือโลกของวิญญาณ ทีนี้เวลาเราสวดมันสว่างนะ เขาขอแน่นอนนะ ตอนที่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นะเองดูเนี่ยคนนั้นมันให้ทานเนี่ย ให้ทานไม่แผ่เนี่ยมันไม่ไปนะ เขาน้อมมามันก็ไม่ไปนะ เพราะนั้น ให้อธิษฐานแผ่ตลอดชีวิตตลอดไป
ครับก็คือต้องตลอดชีวิตตลอดไปเลยนะครับ
ถูกฮะ
ถึงจะมีผลแล้วก็ได้สมปรารถนาที่ต้องการนะครับ
ใช่
หลวงตาครับเขาบอกว่าเขาสวดมนต์เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยบางครั้งก็หลับไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนแต่คนนี้เขามีโทรศัพท์วางไว้ต้องเจ็ดเครื่อง ไว้ใกล้ๆซึ่งเป็นแบบนี้บ่อยมาก อยากทราบว่าคลื่นจากโทรศัพท์ที่คนเขาบอกว่าจะทำให้เกิด พลังงานไม่ดีเช่นกระแสคลื่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพเป็นให้เกิดมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะส่งผลอันตรายไหมครับคือเปิดโทรศัพท์ไว้แล้วก็หลับสวดมนต์แต่หลับไปด้วยแล้วโทรศัพท์ก็เปิดไปด้วยครับ
ไม่มีอันตรายอะไรเพราะจิตเราไม่อยู่กับโทรศัพท์
ไม่เกี่ยวนะครับ
เราจิตเราอยู่กับพุทธมนต์
ครับ
มันคนละคลื่นฮะ
ครับ
ถึงอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ได้ ขนาดผัวด่ายังไม่ได้ยินเลยเพราะจิตอยู่กับจักรพรรดิ
ครับ ครับส่วนคนนี้นะครับฝันว่าเห็นหลวงตามาหาและก็ให้แหวนพระหลวงตารุ่นเจ็ดสิบเจ็ดปีมีความหมายอย่างไร
อ้าวก็แหวนเนี่ยมีความหมายยังไงแหวน เขาคงมั่นไว้มั้ง
เลขเจ็ดเจ็ด
เอาแหวน
ต้องไป บุญใครก็คิดเอาเองนะครับ
ใช่ ความฝันนะ มันพูดยากอ่ะเพราะเรารู้เราไม่รู้ว่าเราหลับเมื่อไหร่ แล้วไอ้จะฝันเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีกอ่ะบางคนฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับมีคนเขียนมาถามว่าสวดมนต์แล้วเสียงเปลี่ยนไปหลายเสียงมากประมาณ ห้าหก เสียงคือการมีอะไรมาเปลี่ยนจิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีครับ
ไม่มี พวกใกล้ชิดเรานะ ท่านน้อมมันได้น้อย มีทุกข์มาก เอาเลยแฝงเข้าไปเลยเอาครึ่งต่อครึ่งเลยประมาณนี้ปกติมันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอแฝงเปลี่ยนเสียงเขาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเสร็จอีกวิญญาณหนึ่งอ่ะเป็นพวกกันนั่นแหละญาติกันน่ะก็เข้าต่อ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสวดมนต์ทั้งนั้นที่หลวงตาก็สอนทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ต้องอ่าบางคนใช้ต้องใช้ปัญญานิดนึงว่าจะเอาไปปรับใช้กับตัวเองอย่างไรใช่ไหมครับ
ถูก ต้องทำนะท่านบอก เพราะว่า ท่านบอกหลวงตาว่าเอง ไม่รู้เองปาณาติบาตไว้ที่ไหน ปาณาติบาตไว้ที่ไหนแล้ววิญญาณที่จะ เป็นอันตรายกับเองคือวิญญาณพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกาย ที่อาจจะเคยฆ่าไว้ที่ไหนแล้ววิญญาณมันตกค้างอยู่ตรงนั้น ถ้าเองไม่สวดมนต์เนี่ยอันตรายแน่นอนเลยท่านว่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติภัยหรือ ไม่มีชีวิตแน่นอน เพราะเราไม่รู้ ท่านบอกเองต้องเข้าใจเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเองเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยทรมานเขาเนี่ย เองไม่รู้ว่า ชาตินี้มันอยู่ที่ไหน ถ้ามันเป็นเทวดาหรือพรหมก็โอเคสาธุด้วยมาอนุโมทนาสาธุด้วยถ้ามันอยู่ข้างล่างก็ไม่เจอแล้วถ้ามันเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็อาจจะเจอหรือไม่เจอไม่รู้ <laughs> สำคัญที่สุดคือ เปรตอสุรกายและสัมภเวสีที่ตกค้างเนี่ย ท่านจึงบอกให้ไปไหนให้นึกถึงพระให้สวดมนต์ไปเพราะเราไม่รู้ หลวงพ่อท่านขู่ไว้ด้วยว่าเองในอดีตเองปาณาติบาตเยอะ ก็ใช่นะเพราะเด็กๆมักจะมีอุบัติเหตุอุบัติภัยแบบเราก็กลัว ก็อยู่กับพระตลอดไง <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าเรา ไปทำอะไรไว้ที่ไหนมั่งในโลกเนี่ยเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยกรรมทั้งหมดเนี่ยเราทำอะไรไว้มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะแต่จิตเราเป็นตัวบันทึกไง มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ลำบากนะถ้าไม่ ถ้าไม่สวดมนต์ท่านบอก เองไม่รู้เนี่ย เพราะถ้าพอเองสวดมนต์เมื่อไหร่นะเองไปสวดที่ไหน ความดีแถวๆนั้นก็มาด้วยนะท่านบอก มันเป็นคลื่นเดียวกันท่านบอก คลื่นของกรรมมันมีทั้งดีกับไม่ดีกันเอง ง่ายนะไม่ใช่ยากแต่ปัญหาเนี่ยตอนเนี้ย วัตถุมันเจริญ คนมันติดวัตถุ คนก็เลยเป็นโรคนะ โรคซึมเศร้าโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคอะไรเกิดจากตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นห่างๆไว้ท่านว่า เวลาเป็นแล้วเนี่ย ไม่มีใครช่วยเราได้นะ <laughs> เป็นทุกข์เลยนะฮะ เป็นกังวลเลย ถ้างั้นอย่าให้มันเป็น มันไม่ยากอะไรไปไหนก็สวดมนต์ไปนึกถึงพระพอนึกถึงพระจิตเราอยู่กับพระนะอยู่กับหลวงปู่อยู่กับไม่ใช่กวนอิมอยู่กับ เนี่ยอยู่กับใครก็ได้อยู่กับเซียนตรงไหนก็ได้ มันสายใยเดียวกันหมดเลย
ครับ